สวัสดีครับ นี่คือรายการใหม่คือรายการธรรมเท่าที่รู้ เป็นรายการ แชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะครับ เพื่อที่ บางคนมาฟังแล้วอาจจะหยิบจับไป ทำตามได้ หรือแชร์ประสบการณ์ร่วมกันได้ เป็นธรรมะเท่าที่ผมรู้ เพราะว่าผมก็ ไม่ได้รู้ทั้งหมด แต่ก็รู้เท่าที่ทำมานะครับ ก็จะมาแบ่งปันกัน เมื่อต้นปีที่แล้ว คนใน TikTok เนาะเพื่อนๆใน TikTok ก็จะสอบถามมาว่า ขอวิธีลดกามหน่อย ตอนนั้นผมยังไม่สามารถลดได้ คือในทางกายเราอะก็ห่างๆใช่ไหม แต่ในทางที่มันเป็นจริงขึ้นมาในจิตใจแล้วเนี่ย มันยังลดไม่ได้ ผมก็แชร์ไปเท่าที่ผมรู้ว่า มันยังลดไม่ได้ แล้วก็ทำประมาณนั้น ซึ่งตอนนั้นมันไม่เห็นผล ก็แชร์ได้เท่าที่แชร์ใช่ไหมครับ แต่มาถึงตอนเนี้ย ณ ปัจจุบันเนี่ย มันเห็นผลมาแล้ว ผมก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟัง สิ่งที่เกิดขึ้น และถึงตอนเนี้ยเป็นระยะเวลา 6 เดือน ก็เลยถึงเวลาที่จะบอกได้แล้วแหละ เพราะว่ามั่นใจแล้วว่ามันลดได้จริงๆ เพราะผมอะ ไม่ได้มีพระวินัยมาครอบให้ตัวเองได้อยู่ในกรอบ ผมมีอิสระในการที่จะทดลองความหลงของตัวเอง ผมอยู่กับครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยู่ปะปนกับคนทั่วไปครับผมรู้ว่า อันเนี้ยมันจริงไม่จริง เพราะว่าผมได้ลองตัวเองตลอดเวลาเลย ระยะเวลา 6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย จนมาถึงตอนเนี้ยที่ได้ย้ายเข้ามาอยู่บ้านกับ แม่แล้วก็ เอาลูกมาดูแลเนี่ยครับ มันก็ทำให้มั่นใจว่า ผมน่าจะแบ่งปันประสบการณ์ ตรงนี้ได้ มีเหตุมีผลพอที่จะ เล่าให้ฟัง แล้วก็ เป็นการตอบคำถามคนที่ได้ถามผมมาและอยากรู้เรื่องนี้จริงๆเนาะ ผมต้องพูดตรงๆว่าในตอนแรกครับ ผมไม่ได้มีความตั้งใจที่จะลดเรื่องของกามเลย ผมก็เพลิดเพลินปกติ แล้วก็มีครอบครัวใช่ไหมเราก็ใช้ชีวิตปกติไป เพลินเหมือนที่เราเป็นมาตลอด 30 กว่าปี จนกระทั่งมีคนถามนี่แหละ เพราะว่าผมเริ่มมาทำคลิปใช่ไหมครับ มีสภาวะที่ดีเกิดขึ้น ก็ทำคลิปบอกต่อกันไป แล้วก็มีคนมาถามเนี่ย สภาวะสังคมที่ผมได้เจอกลุ่มใหม่เนี่ยครับทำให้ผมเนี่ย พิจารณา ธรรมะมากขึ้น เหมือนเราช่วยกันขับเคลื่อนนะครับ ขับเคลื่อนให้ผมอะ พิจารณาตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่จะได้แบ่งปันกัน เพื่อที่ได้แชร์ประสบการณ์กัน สิ่งที่ผมทำเลยอ่ะ ผมไม่ได้พิจารณากามเหมือนที่เขาขอคำแนะนำ แต่ผมพิจารณาความรู้สึกตัวเองตลอดเลยครับ เหมือนที่ผมแชร์วิธีการปฏิบัติของผม ผมไม่ได้นั่งสมาธิหรือนั่งหลับตาเพียงอย่างเดียว ผมอ่ะทิ้งการนั่งสมาธิมาประมาณสัก 7-8 ปี ในการนั่งแบบต่อเนื่องทุกวันทุกวันแบบจริงจัง แล้วผมก็เพิ่งเริ่มกลับมานั่งสมาธิแบบทุกวันเนี่ย เมื่อปลายปีที่แล้ว แต่ก็อย่างที่ผมแชร์วิธีการที่ผมทำไป คือผมใช้วิธีพิจารณา ในชีวิตประจำวันเป็นส่วนใหญ่ พยายามมีสติกับการใช้ชีวิต ทีนี้ พอมาถึงสภาวะที่คนถามอะครับ ก็คือช่วง มีนาเนาะ ผมก็ อยู่ในขั้นการพิจารณาความรู้สึกของตัวเอง ทำอะไรก็พิจารณาหมดเลยครับ อยู่กับลูกก็พิจารณาว่าเราอะ มีอารมณ์อะไรเกิดขึ้น รักลูกหลงลูกมากไหม นอนกับภรรยาก็พิจารณาว่าตอนที่กอดกันเนี่ยรู้สึกอะไร กินข้าวรู้สึกยังไง พิจารณาทุกอย่างเลย มันมีคนคอมเมนต์ไม่ดีใน TikTok เนาะ คอมเมนต์ไม่ดีเนี่ย เราก็พิจารณาว่า เอ้ย เรารู้สึกยังไงกับคอมเมนต์นั้น สิ่งที่เขาสาดมาเนี่ย มันมากระทบเรายังไงบ้าง เรารู้สึกแบบไหน เราก็พิจารณาตรงนั้นครับ พิจารณาไปเรื่อยๆเลย จนกระทั่งมันเกิดสภาวะ ที่มัน เฉยๆ เฉยๆกับเรื่องของกาม จนกระทั่งวันหนึ่ง มันเกิด สิ่งที่ ไม่เคยรู้จักมาก่อน ไม่เคยคิดว่ามันจะมีแบบนี้มาก่อน คือมันเห็นตัวราคะขึ้นมาในใจ ตอนกลางคืน มันพึบขึ้นมา นี่แหละคือราคะ แน่นอนว่าผมก็นอนกอดภรรยา กอดลูก มันก็โผล่ขึ้นมาให้เห็น แล้วก็ อ๋อ นี่เหรอ ราคะ มันขึ้นมาในใจครับ มันไม่ได้อยู่ในหัวสมอง และพฤติกรรมผมก็เปลี่ยนไป หลังจากนั้นมีอยู่วันหนึ่ง ผมก็ลองเอาภาพมาดู พอมาดูเนี่ย เราก็ดูพิจารณาไปว่า มันเกิดความรู้สึกอะไร มันเกิดครับ ความรู้สึกมันเกิดขึ้นมา แต่สิ่งที่มันรู้ในใจมันคือกระบวนการมี อายตนะ ผัสสะ เวทนา แล้วมันก็จะข้ามไปอุปทาน แต่มันหยุด มันไม่ไปต่อ มันหยุดแค่เวทนา มันไม่ไปต่ออุปทานเลยครับ มันก็เลยทำให้ผมรู้ว่า อ๋อ ที่ว่าลดลงทั้งปฏิฆะและราคะเนี่ย เพราะว่ามันทันเวทนา มันไม่ไปอุปทานแล้ว มันตัดอุปทานออกไปเลย พอมันตัดไปเนี่ย มันก็เลยลดได้พร้อมกันทั้งสองอย่าง ปฏิฆะคือสิ่งที่มันมากระทบ เราจากข้างนอก ราคะมันคือจากที่เราอะพุ่งออกไปเกิดจากเราเอง ไอ้สองอย่างเนี่ยมันคือเวทนาทั้งนั้นเลย มันคือความรู้สึกทั้งนั้นเลย พอสติเรามันไปทันตรงเวทนา มันก็เลยหยุดที่เวทนา ไม่ไปต่อที่อุปาทาน ผมก็เลย มันเป็นอย่างนั้น มันตัดไปครึ่งหนึ่งเลยนะ กระบวนการปฏิจจสมุปบาท มันก็ สภาวะมันเป็นแบบนี้เนาะ มันคือการพิจารณาเวทนานี่เอง เมื่อดูเวทนาไปเรื่อยๆ มันทัน เมื่อจิตมันทันน่ะ มันก็หยุดที่เวทนานั่นแหละ มันก็ดับที่ตรงเวทนา แต่มันยังมีเวทนาอยู่นะ มันก็เลยไม่สามารถที่จะละไปได้ จากนั้นสภาวะเกิดอะไรขึ้นบ้าง คำว่า ลดกามได้อะ คนที่อยากที่จะลดกามอะครับ เราจะพุ่งไปที่เรื่องของเพศสัมพันธ์ใช่ไหม อารมณ์ทางเพศ อะไรแบบนี้ แต่กามมันพ่วงเป็นเซตเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องนั้นเรื่องเดียว อันนี้พูดไว้ให้รู้เลยว่า ถ้าคุณจริงจัง คุณจะเจอแบบนี้แหละ คุณจะไม่ผิดหวัง แต่ถ้าเกิดคุณกลัวเนี่ย คุณต้องข้ามความกลัวของคุณไปให้ได้ ถามว่ากลัวคืออะไร กามที่ลดแน่นอนเพศสัมพันธ์เราไม่มี เราก็ต้องบอกกับภรรยาว่า เราทำไม่ได้แล้ว มันจั๊กจี้ไปหมดแล้วครับ เขามันแตะเนื้อต้องตัวเรายังสะดุ้งหนีเลย เป็นแบบนั้น มันก็ ลำบากใจเขาเหมือนกัน แต่มันเป็นไปแล้ว แล้วเราต้องพยายามทำความเข้าใจกัน ในเรื่องของอารมณ์ทางเพศเนี่ย หัวสมองคุณมันมีความทรงจำใช่ไหม มันเคยชินอ่ะ มันเคยดู มันเคยอะไรเงี้ย มันอยากดู หัวสมองมันสั่งไปดูอีกสิ ไปดูอีกสิ แต่ใจมันไม่เอาแล้ว <laughs> มันแบบ มันไม่ไป กายกับใจมันแยกจากกัน ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆ ในชีวิตประจำวัน แยกโดย ปกติ โดยที่เรายังลืมตาอยู่ ไม่ต้องหลับตาและพิจารณาว่ามันแยกกัน หลังจากนั้น นอกจากเรื่องของอารมณ์ทางเพศ เป็นเรื่องของอาหาร อาหารเนี่ยเราจะ ไม่ค่อยอร่อย พูดตรงว่าเรารู้รสนะ แต่เราไม่อร่อย มันจะเป็นเหมือน คุณกินของร้อนมาแล้วลิ้นคุณรับรู้รสยาก ฟีลนั้น <laughs> แล้วก็ บริโภคน้อยลง เพราะว่าเอาแค่เท่าที่ร่างกายพอ ร่างกายต้องการแค่นี้ก็เอาแค่เท่านี้ เวลาค่ำเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทานได้แล้ว คือหัวสมองเนี่ยมันคิดอยู่นะว่า เอ้ย ไม่เป็นไรหรอก ไอ้หัวสมองนี่แหละตัวดีครับ ตัวอลุ่มอล่วย ตัว เปราะบางเลยที่ทำให้ ชีวิตพังพินาศ ความหละหลวมเลยคือสมอง มันอยากจะเอามาทาน มันอยาก เอ้ย เอามาเถอะ ไม่เป็นไรหรอก นิดๆหน่อยๆเองไม่เป็นไร ไอ้คำว่าเนี่ย นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรเนี่ย หัวสมองเนี่ยมันสั่งการ มันเอามา ไอ้เราอะเอาช้อนตัก เข้าปากคุบเนี่ย จิตมันมีอำนาจมากนะ จิตมันเป็นนายแล้วตอนเนี้ย จิตมันเป็นนายกายเป็นบ่าวแล้ว จิตมันคุมฟุบปากเนี่ย ไม่ได้ละ เนี่ย งับไม่ได้ละ อยู่นี่แหละ ก็ต้องอ้าแล้วก็คายทิ้งออกมา แล้วก็บอกภรรยาว่ากินไม่ได้ มันเป็นไปหมดอะหูตาจมูกลิ้นกายใจ มันมีผลกระทบไปหมดครับ มันลดไปหมด แต่สิ่งที่มันดีคือมันเป็นรู้สึกการปลดเปลื้องอะคุณรู้สึกเหมือนคุณได้ทิ้งอะไรลงไป สภาวะแบบเนี้ยครับ พร้อมกับการบวชมากๆ เพราะว่าต้องการที่จะใช้ชีวิตแบบสมถะเรียบง่ายแล้วครับ ถึงแม้ว่าจะยังไม่เป็นศีลแปด ครบบริบูรณ์นะ แต่ พร้อมแล้วที่จะ ออกบวชได้ แต่อย่างที่ผมบอกเนาะผมก็คุยกับเพื่อนๆใน TikTok นะช่วงระยะแรกๆที่ได้รับตรงนี้มา แล้วผมก็ พูดบอกเขาไปเลยว่า ผมมีภาระเยอะครับ ผมมีหนี้ ผมมีความรับผิดชอบที่ต้อง ดูแลลูก เพราะว่าภรรยาผมป่วย และไม่มีใครที่ดูแลลูกได้ แล้วก็ ไม่มีใครที่จะดูแลภรรยาด้วย ในตอนที่เขาจะต้องผ่าตัดต่างๆ เพราะฉะนั้นผม มีกรรมที่ครอบไว้ว่าผมจะต้องอยู่ในเพศฆราวาสนี้ ซึ่ง เมื่อ10 ปีก่อนผมเคยบอกกับ หลวงพี่รูปหนึ่งว่า ผมจะทำตอนที่ผมเป็นฆราวาส ผมบอกเขาตอนที่ผมจะสึก แล้วผมบอกว่าผมจะทำให้ได้ ผมตั้งใจว่าจะเป็นฆราวาสที่ทำให้ได้ เพราะว่าผมบวชไม่ได้ ผมบวชต่อไปไม่ได้ในตอนนั้น ไอ้คำตรงนั้นนะครับ มันมา ถึงผมในวันนี้ว่าอ๋อเราคงบวชไม่ได้ เราก็คงใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไป อาจจะเป็นประโยชน์มากกว่าก็ได้อะไรเงี้ย ที่ผมเล่าเป็นประสบการณ์ของตัวเองคือ ถ้าผมพูดแบบในตำรา มันก็ไม่ต่างอะไรจากที่เขาไปอ่านเอาเองใช่ไหม แต่สิ่งที่เพื่อนที่อยากรู้อ่ะคือเพื่อนๆก็อยากรู้ว่าผมลดได้ยังไงวิธีไหนที่ผมลดได้ เพราะฉะนั้นผมก็จะแชร์ว่าผมลดได้ด้วยการพิจารณาเวทนา พิจารณาเวทนาคือความรู้สึกของตัวเรานี่แหละ พิจารณาไปเรื่อยด้วยการไม่มีความอยากที่จะลด ไม่อยากที่จะลด ไม่อยากที่จะไม่ลด อยู่เฉยๆไปเลย แค่พิจารณาไปเลยครับ ห้ามอยาก พิจารณาเวทนาไปแล้วมันจะลด ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้นะครับ ผมไม่ได้ต้องการที่จะทำคลิปเพื่อให้ทุกคนมาเคารพบูชา หรือมายกยอผมขึ้นสูงที่สูงอะไรต่างๆ ผมก็เป็น คนธรรมดาคนหนึ่งที่ใช้ชีวิต ด้วยความถ่อมตนเหมือนเดิม ถ่อมตนมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ แต่เรารู้อันไหนเรารู้ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเลยคือเรื่องของมารยาเราจะมีน้อยลงมากเลยครับ คำพูดคำจาเราอ่ะ การประดิษฐ์คำ ให้สวยหวานรักษาน้ำใจเนี่ย จะลดลงไปเลย ไม่มีแบบนั้นขึ้นมา แล้วก็ การบอกเล่าเนี่ย ไม่ใช่ว่า เราจะหาข้อมูลแบบนี้ได้ง่ายๆ ผมคิดว่าอย่างนั้น เพราะเวลาเราคุยกับครูบาอาจารย์ หรือไปถามครูบาอาจารย์เนี่ย ท่านก็จะพูดถึงสภาวะที่ท่าน เป็นแล้วใช่ไหมแต่เราบางทีเรารู้สึกว่ามันต้องไปทีละขั้น แต่ของท่านท่านก็จะพูดถึงสภาวะตรงนั้นเลย เหมือนผมตอนนี้เนี่ยให้ไปพูดถึงเรื่องของ ระยะแรกในการ รสหรือการเห็น ปฏิจจสมุปบาทแรกๆเนี่ยมันก็ไม่รู้สึกที่จะไปพูดถึงตรงนั้นแล้วมันก็จะพูดถึงแค่สภาวะที่เรา เป็นตรงนี้ใกล้กับตรงนี้มากที่สุด เราไม่ได้อยากจะไปอธิบายตั้งแต่แรกมาเพราะเอาเข้าจริงแล้วนะครับ ธรรมะ มันไม่จำเป็นต้องไปทีละขั้น มันกระโดดไปขั้นสูงเลยก็ได้ แล้วแต่คนว่าพร้อมแค่ไหน หวังว่าคลิปนี้จะเป็น กำลังใจ แล้วก็เป็นแนวทางแนวทางหนึ่งให้กับเพื่อนๆได้ผมทำได้เพื่อนๆก็ทำได้เราเติบโตไปด้วยกันธรรมะของพระพุทธเจ้าจะเป็นประจักษ์เป็นจริงได้มากขึ้นก็ต่อเมื่อเราได้ทำกันแล้วก็เห็นผลกันมีหลายๆคนเห็นผล ร่วมกันพร้อมๆกัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากติดตามรายการธรรมเท่าที่รู้ ก็พูดได้แค่นี้เพราะว่ารู้เท่าที่ทำ <laughs> ทุกวันเว้นวันนะครับกับช่องจารุกิจวัฒน์ด้วยขอบคุณครับ